มาครับ เอฟ ซี วันนี้ผมมีรถที่ ได้รับความนิยมของปวงชนชาวไทยมานำเสนอนะครับ อันนี้พูดจริงๆ ไม่ใช่ได้รับความนิยมของร้านเราอย่างเดียวนะครับ แต่จากการที่ดูตลาดนะครับ ตามกลุ่ม Facebook ต่างๆนะครับ รถรุ่นนี้ได้รับความนิยมเป็นจำนวนมาก พ่อคงพ่อค้าหาเอาไปจำหน่ายเป็นจำนวนมาก อยู่ก็อยู่ไม่นานซื้อมา แป๊บเดียวก็ไปนะครับผม เพราะว่าเป็นรถที่ดีไซน์ทันสมัย รูปโฉมน่าใช้งาน ประหยัดน้ำมัน แบรนด์หลักอย่าง Honda นะครับ คันนี้คือ Honda City ปี สองพันสิบสาม นะครับสำหรับคันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบสี่ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้าง เจ้าของเดิมเป็นแฟนของคุณหมอฟันนะครับ ชื่ออ่าเป็นแฟนของคุณหมอฟันนะครับผม และตัวแกเองก็ประกอบธุรกิจส่วนตัวด้วยนะครับ เอาคันนี้มาใช้แค่ไปส่งนักเรียนเท่านั้นเองนะครับ ใช้แค่ไปส่งนักเรียนนะเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้ใช้งานหนักอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับผม คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า เอส วี เป็นตัวท็อปด้วยนะครับ รูปโฉมทันสมัยนะครับ พี่ๆลองดูนะครับ เหลี่ยมสันต่างๆนะครับ ซึ่งซึ่งมีคนนิยมใช้งานเป็นจำนวนมากนะครับ มันดูไม่ล้าสมัย มันดูไม่เก่า แล้วก็เป็นรถที่ได้รับความนิยมเป็นจำนวนมาก ทั้งช่องเราแล้วก็เป็นตามกลุ่ม Facebook ต่างๆนะครับ พ่อค้าหลายคนนะครับ ก็มาขอแบ่งไปจัดจำหน่ายเป็นจำนวนมากเหมือนกันนะครับผม คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า เอส วี ตัวท็อปสุด บอดี้นะครับ สวยนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำ เป็นสีดำเดิมๆจากโรงงานครับผมนะฮะสำหรับคันนี้ ออปชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มแบบสูงสุดเท่าที่ City ตัวนี้จะใส่มาให้นะครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ล้อแม็กขอบ สิบหก เดิมๆจากโรงงานนะครับ นะฮะล้อแม็กขอบ สิบหก เดิมๆจากโรงงานไม่เหมือนทั่วไปนะครับ มาพร้อมกับยาง YOKOHAMA Blue Earth ทั้ง สี่ เส้นนะครับ ดอกหนาๆปี สองพันยี่สิบสาม ใช้งานยาวๆครับผม สะพานยางต่างๆ ยังอยู่ครบเลยนะครับ ยังไม่สึกเลยนะฮะ ใช้งานยาวๆ สามสี่ หมื่นโล สามสี่ ปีสบายๆ คันนี้มีสเกิร์ตรอบคันเดิมๆ มาจากโรงงานนะครับ พร้อมสปอยเลอร์หลังเดิมๆนะครับ นี่นะฮะ ภายในสวยงามนะครับผม เบาะหนังเดิมๆนะครับ เราจัดการเก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆให้ครบหมดแล้วนะครับผม สปาภายในสปาห้องเครื่องให้ครบแล้วเรียบร้อยด้วยนะครับผม นี่นะฮะ เบาะนะครับไม่ฉีกไม่ขาดเลยนะครับผม แผงประตูต่างๆนะครับ ไม่มีถลอกปอกเปิดเลยนะครับ เราจัดการให้คนที่ทำทำให้ใหม่หมดแล้ว พวงมาลัยต่างๆ สวยงามนะครับผม นี่นะฮะ มีแอร์แบ็ก มี multifunction ที่พวงมาลัยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานนะครับ วิทยุเดิมจากโรงงาน ฝั่งคนด้านข้างก็มีแอร์แบ็กนะครับ มีกุญแจรีโมทเดิมๆมาจากโรงงานมาให้แบบนี้ด้วยนะครับผม นี่นะฮะ เลขไมล์นะครับ วิ่งมาเพียงแค่หนึ่งแสนกับห้าหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นนะครับหนึ่งแสนกับห้าหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นนะครับผม นี่นะฮะ ช่วงล่างไม่มีดังสักแอะ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ ด้านหลังนะครับก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับ เบาะก็อยู่ในสภาพที่ดีไม่ฉีกไม่ขาด แผงประตูต่างๆ อยู่ในสภาพที่ดีไม่ฉีกไม่ขาด และคันนี้เป็นตามสไตล์ตัวท็อป เบาะด้านหลังสามารถพับราบลงมาได้ด้วยนะครับ เบาะด้านหลังสามารถพับราบลงมาได้ด้วยนะครับ สามารถแยงของยาวๆจากห้องสัมภาระเข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถได้เลยนะครับ สามารถแยงของห้องสัมจากห้องสัมภาระ ลงมาสู่ในตัวรถได้เลยนะครับด้านหลังก็มีสปอยเลอร์มาให้ส่วนด้านหลังนะครับก็กว้างขวางใส่ของได้เยอะนะครับด้านหลังก็กว้างขวางใส่ของได้เยอะรางน้ำฝนซ้ายขวานะครับทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานนะครับผมนี่นะฮะฝากระโปรงท้ายเดิมๆจากโรงงานหลุมอะไหล่สวยงามยางอะไหล่แม่แรงต่างๆมีมาให้ครบครับไม่เคยอุดเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดเลยครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนห้องเครื่องและฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะฮะ นี่นะครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับ ไฟหน้าคันนี้นะครับใส่กิ๊กๆเลยนะครับไฟหน้าก็ใส่กิ๊กๆเลยนะครับแบบนี้เลยนะฮะ ไฟหน้าก็ใส่กิ๊กๆนะครับผม ห้องเครื่องก็สะอาดสะอ้านเป็นเครื่อง i-VTEC เดิมๆจากโรงงานนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับไม่ไม่มีการติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลวิ่งทางไกลสบายๆนะครับฝากระโปรงหน้าก็เดิมๆจากโรงงานนะครับเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาเดิมๆจากโรงงานนะครับรถคันนี้เข้าศูนย์บริการอยู่ทุกระยะด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะฮะ โอ้เนี่ยอากาศข้างนอกร้อนมากๆนะครับแต่เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถเนี่ยถือว่าแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับผมถือว่าแอร์เย็นฉ่ำเลยนะฮะ นี่นะฮะ สวยงามนะครับปิดประตูปึ๊บเนี่ยหนึบเลยนะครับคันนี้ออปชั่นนะครับก็จะมี paddle shift ที่พวงมาลัยด้วยนะครับต่างต่างจากตัวรุ่นอื่นทั่วไปนะครับเพราะอันนี้เป็นตัวท็อปนะครับผม book service ต่างๆนะครับ ทุกอย่างอยู่ครบนะครับนี่นะฮะเล่มมีครบพร้อมโอนนะครับ กุญแจสำรองมีมาให้ด้วยนะครับผมนี่นะฮะภาษีคันนี้ผมต่อให้แล้วเป็นสองห้าหกเก้าเรียบร้อยแล้วนะครับต่อให้แล้วเป็นสองห้าหกเก้านะครับถูก service ที่ศูนย์บริการของ Honda ทุกระยะนะครับบางคนถามว่าซื้อไปต้องทำอะไรเพิ่มเติมไหมของเหลวต้องถ่ายไหมผมบอกเลยว่าเพิ่งจะเข้าศูนย์มาเมื่อเดือนเจ็ดนะครับนี่นะครับวันที่ยี่สิบห้าเดือนเจ็ดนะครับเข้าครั้งต่อไปนะครับเดือนหนึ่งปีสองหกเลยนะครับเดือนหนึ่งปีสองหกเลยนะครับคันนี้ไมล์น้อยด้วยนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันแปดร้อย กว่ากิโลถือว่าน้อยมากๆเข้าครั้งต่อไปได้อีกหนึ่งหกแปดแปดนะครับอีกประมาณ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับอีก หนึ่งหมื่น กิโลนะครับประมาณ หนึ่งหมื่น กิโลนะฮะใช้งานสบายๆเลยนะครับแกถ่ายของเหลวมาให้แล้วนะครับเข้าสูตรมาให้แล้วก่อนจะมาจัดจำหน่ายนะครับฟิล์มรอบคันใช้เป็นของ สาม เอ็ม กันแดดกัน ยู วี ดีแน่นอนนะครับผมถึงบอกนะครับว่ารถรุ่นนี้เป็นรถยอดนิยมของปวงชนชาวไทยนะครับไม่ใช่เฉพาะของช่องเรานะครับเพราะว่าพ่อคงพ่อค้าที่แบบที่พันธมิตรกันนะครับเวลาผมเอารถแบบรุ่นนี้เข้ามาก็จะมาขอแบ่งเอาเพื่อเอาไปทำกำไรต่อเอาไปจัดจำหน่ายต่อเพราะว่าเป็นรถที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีราคาไม่แพงปัจจุบันอยู่ตั้งแต่ แล้วแต่ปีนะครับรุ่นปี สองพันแปด ถึงปี สองพันสิบ ก็อาจจะอยู่แบบแสนกลางๆนะครับปี สองพันสิบสอง สิบสาม ก็แล้วแต่ที่ต่างจังหวัดอาจจะขายอยู่ สองแสนกว่าบาทหรือแสนปลายๆอันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่พ่อค้าจะเอาไปตั้งนะครับแต่คันนี้เราขายให้ในราคาแค่แสนปลายๆเท่านั้นพอแสนปลายๆเท่านั้นพอนะครับแล้วได้เป็นตัวท็อปด้วยนะครับผมนี่นะฮะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนรูปโฉมทันสมัยดีไซน์โค้งเว้าต่างๆดูดีนะครับสปอร์ตซีดานนะครับรูป เพราะฉะนั้นนะครับคุณคุณพี่ๆน้องๆหนูๆหรือคนทำงานเนี่ยชอบมากๆนะครับเพราะว่าเป็นรถที่แบบน่าใช้งานนะครับแล้วก็ดีไซน์เนี่ยดูเป็นสปอร์ตดูล้ำสมัยอยู่ตลอดเวลาดูไม่เชยดูไม่เก่านะครับผมนี่นะฮะใครที่อยากได้นะครับตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลผมส่งให้ฟรีเหมือนเคยต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งไปเทรลเลอร์และที่สำคัญคันนี้เป็นตัว top สุดและเป็นตัวโฉมสุดท้ายเป็นตัวปีสุดท้ายด้วย สิบสามจุดสิบสี่ เป็นตัวปีสุดท้ายของบอดี้รุ่นนี้แล้วนะครับใครที่อยากได้นะครับผมฝากกันไว้ด้วยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้าถูกใจนะครับรีบจับรีบจองนะครับผมบอกเลยราคาเล้าๆแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนและที่สำคัญนะครับมาดูรถไม่ได้ให้เพื่อนให้ช่างมาช่วยตรวจสอบได้อยู่ต่างจังหวัดมาดูไม่ได้มัดจำมาเรามีบริการสไลด์ออน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึงบ้านท่านแน่นอนนะครับทุกอย่างครบๆเลยนะครับและได้รถประวัติดีๆมือเดียวป้ายแดงใหม่น้อยๆแบบนี้ผมบอกเลยสเปคแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนขอบคุณครับ